สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้ก็อาหารเช้าของคุณยายนะคะ นึ่งผักกันจอง ผักบุ้งใส่ปลาค่ะพี่น้อง ปลานะคะ อันดำๆ เนี่ยคือปลาไข่เด้อพี่น้อง ไข่มันนะคะ ไข่ปลานะคะ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหม้อเดือดๆ อาอ้อยก็จะขึ้นเตาแล้วค่ะ มากินนำกันแซ่บๆ ยามมื้อเช้านำกันนะจ๊ะ นึ่งปลาค่ะพี่น้อง พี่น้อง นึ่งปลาเบิ่งควันเด้อ อ้าย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นึ่งปลานะคะ เดี๋ยวเฮามากินนำกันค่ะ แล้วอาอ้อยก็จะตำบักถั่วสู่พี่น้องกินนำเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง นึ่งปลาใส่ผักกันจองค่ะพี่น้อง แซ่บๆ เดี๋ยวเฮามากินนำกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้า นึ่งปลาแล้วๆ บัดนี้สิตำบักถั่วกับค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมากินตำบักถั่วนำกันนะคะ บักพริกค่ะ ข้าวเช้าค่ะพี่น้อง ข้าวเช้า เอาบักถั่วกับค่ะ ตำแซ่บๆ ตำบักถั่วใส่บักกอก บักถั่วนี่ต้องตำโดนนี่พี่น้อง ซั่วสิแหลก ขอเวลาตำจักหน่อยก่อนพี่น้อง ตำใส่บักกอกนะคะ บักกอกแซ่บๆ เตรียมบักกอกไว้ ใส่ช่องฟรีซ เลยต้องแช่น้ำจักหน่อย โอ้โห กิน ใส่บักกอก มะเขือเทศ อาอ้อยบ่มักใส่บักนาวค่ะพี่น้อง ผงนัวมักหน่อยแซ่บหน่อย มักหลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง เหยาะน้ำตาลนิดนึง น้ำปลาร้าแซ่บของเรานะคะ เดี๋ยวนี้อาอ้อยใส่กับปุกค่ะ แซ่บๆ พี่น้อง นัว หอมหอมพี่น้อง แซ่บ แซ่บๆ พี่น้อง มา ตำบักถั่วค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ตำบักถั่วนะคะ เดี๋ยวไปกินกับนึ่งปลากับคุณยายจ้ะ แซ่บๆ เบิ่งทางไหนค่อยเป็นตาแซ่บ ข้าวคุณยายค่ะพี่น้อง กำลังเฮ็ดเครื่องแกงหน่อไม้สิให้อาหน่อยเอาไปขายอยู่ร้านนะคะ อยู่บ้านก็ใส่คุณยายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่พี่น้อง พอบ่เหงา บัดนี้กับข้าวอาอ้อยเฮ็ดให้คุณยายเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้บีบีรีบไปเฮ็ดงานนะคะ เลยยังบ่ได้กินข้าวเช้ากับคุณยายค่ะ นี่มีทอดปลา มี
นึ่งปลา
เออ
ตำบักถั่ว
สิกินยามใดล่ะคุณยาย
เฮ็ดหยังแล้วก่อน
เฮ็ดหยังแล้วก่อนก็สิกิน ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะกับข้าวแลง บ่แม่นแลงเด้ กับข้าวเช้า
เช้า
สิบ่เช้ากับเที่ยงพุ้นบ่ นี่ค่ะพี่น้อง ของคุณยาย มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เวียกหลายค่ะ เฮ็ดเวียกก่อนค่อยสิกินว่าซั่น แซ่บๆ ค่ะ